ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเตย
สวัสดีค่ะ เบิกบานนะคะ
วันนี้เรามาเบิกบานอยู่ที่
Selection ค่ะเป็นงานยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
คนดังมาเพียบเลย
ใช่แล้วก็
เป็นเกียรติมากเลยได้โดนโดนรับเชิญมา
คนดังๆแล้วก็อีคอมเมิร์ซนะคะเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซของเมืองไทยถือว่า Selection เนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่แรก
ค่ะ
และที่เดียวในตอนนี้ของเมืองไทยเลยนะคะวันนี้เราได้รับเชิญมาทำข่าวที่นี่โดยเจ้าหมวยเบิกบานนะคะที่สุธิดา
ค่ะ และที่สำคัญ
อืม
เธอที่สำคัญเราไม่ได้มาคนเดียวเราพกนักข่าวต่างชาติมาด้วย สถานีโทรทัศน์สปปลาวเวียงจันทร์นะคะ
นครหลวงหลวงเวียงจันทน์หรือวี
นครหลวงเวียงจันทร์นะคะ
ที วีนั่น
ค่ะ น้องบิ๊กนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ ไม่ใช่แล้วก็คุณประกาศ
ค่ะ
สบายดี
สบายดี
ไปดี
ขออนุญาตแนะนำตัวเนาะข้าพเจ้าชื่อสมหมายฤทธิ์สังหารหรือว่าชื่อบิ๊กเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวจาก ทางโทรภาพนครหลวงเวียงจันทน์ วี ที ไนน์ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจทางทีมข่าวโดยเฉพาะก็คือเจ้หมวยเบิกบานแล้วก็
คุณเต้ยสุธิดา
ข่าว ครับที่ให้เกียรติเชิญทีมข่าวของพวกเราได้เป็นตัวแทนทีมข่าวจากประเทศลาวเข้าร่วมงานที่สำคัญในมื้อนี้
จ้า
เลย
ก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราเหมือนกันนะ
เป็นเกียรติเหมือนกันนะคะที่ได้ร่วมงาน
เลย
ใช
กับสื่อ่ต่างชาตินะคะแล้วก็งานวันนี้เป็นไงน้องบิ๊กตื่นเต้นมากไหมเอ่ย
อืม
เห็นคนดัง
ว่า
เห็นคนดังเยอะเยอะมากเลย
เห็นอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นหลายแล้วก็ถือว่าเป็นงานแรกที่ว่าได้ร่วมงานกับต่างประเทศแล้ว
เออ
อืม
ค่ะ
พอจะเริ่มเข้ามางานที่เห็นได้ความยิ่งใหญ่อลังการในการจัดงาน
ใช่นี่นะคะ
อืม
เป็นดารานักแสดงคนดังที่ว่าเราบ่คิดว่าเราจะได้เจอกับเราจะได้เจอในมื้อนี้
อืม คุณเต้ยวันนี้มีใครมามั่ง
ก็ตื่นเต้นไม่ท่า
ขอชื่อเดี๋ยวนะผมขอชื่อเต็มเต็ม วี ที วี ไนน์ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โทรภาพนครหลวงเวียงจันทน์ วี ที ซี ไนน์
เออ
เออ
วันนี้จะพบกับศิลปินมากมายเลยนะคะเชิญของพาราดอกแล้วก็ เออบอยทีเจ
ครับ
นะคะ
อืม
คือหนุ่มทั้งนั้นเลยอยากให้สาวๆได้ติดตามด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่อยู่อยู่รุ่นไหนแล้วไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับอายุนะ เด็กๆเออ
และแน่นอนที่เราเว้ามาทั้งหมดในมื้อนี้แม่นพวกเราจะเก็บภาพบรรยากาศเอามาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมในปัจจุบันนี้ได้รับชมบ่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ในงาน
น่ะ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศในการแสดงของศิลปินนักแสดงหรือว่านักร้องระดับแถวหน้าของประเทศไทยพวกเขาจะมีภาพบรรยากาศออกมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในมื้อนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ จ้า
ติดตามด้วยนะจ๊ะ
ติดตามด้วยนะคะ
这个是咱们湖州基地，咱们基地的话是政府的一个基地，然后同时也是咱们交个朋友在湖州的一个分公司。
ค่ะตะกี้ที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นวิทยาลัยอีคอมเมิร์ซที่ประจำที่เมืองหูโจวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นก็คือตัวแทนของเหมือนสาขาค่ะ สาขาของบริษัท Academy b f r i e n d ด้วยนะคะ
这个是我当时我在介绍的时候是长头发。
ค่ะ วิทยาลัยอีคอมเมิร์ซนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของจีนนะคะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อ support นะคะนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปนะคะที่สนใจอยากจะมีอาชีพอยากจะมีรายได้โดยการไลฟ์ไลฟ์ขายสินค้าค่ะ
呃，这里面的话会有我们的一个主播在直播啊，也会有一些我们的基地里面的一些活动和政府一起举办的一些大赛
ค่ะอย่าง
直播的。
อย่างสไลด์ที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะในการในการสอนนะคะเขาก็จะเป็นศูนย์สอนนะคะให้กับนักเรียนนักศึกษาบุคคลที่สนใจรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะที่ทำร่วมกับรัฐบาลค่ะ
呃，这后面的话是我的一些企业来来到基地进行交流。
ค่ะที่เราเห็นก็เป็น partner นะคะที่ที่ร่วมเป็น partner ร่วมงานกันนะคะก็ก็มาดูงานกันที่วิทยาลัยค่ะ
我们现在马上的话会跟我们公司这边会达成一个呃泰国这边的一个战略合作，希望通过从泰国到我们国内双向的一个学学习的一个交流，把我们中国的一个顶端的一些直播的一个技术来赋予我们泰国友人。
ค่ะก็ทางวิทยาลัยของเรานะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่มีโอกาสก็คือได้มาร่วมงานกับบริษัท Selection นะคะและหวังว่านะคะเราสามารถนะคะนำสินค้าของไทยอะค่ะไปไลฟ์ขายที่จีนและสินค้าของจีนนะคะก็สามารถไลฟ์ขายที่ที่ไทยอะค่ะก็คือช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันค่ะ
呃，我一会儿的话就是呃，视频的话，我们可以先放到这里，然后我把我们的一个总公司这一块儿做一个介绍。
ค่ะสไลด์ก็มันจะยาวหน่อยนะคะอาจจะคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณเสินจะมาแนะนำบริษัทให้
ดูนะครับกี่อย่างเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด นี่แค่แปดอย่างนะ นี่แค่แปดอย่างเองนะ มันยังไม่นับอะไรรู้ไหมครับที่ทำยอดขายมหาศาลมากเลยทุกคนรู้ป่ะคืออะไร สายมู สายมูคือเอาแปดอย่างนี้มารวมกันครับ และยังไม่รวมอื่นๆนะครับ ยังไม่รวมอื่นนะยังไม่รวมอะไรไหมครับแฟชั่น แฟชั่นคือเอาสายมูมารวมกับแปดอย่างนี้ครับ ครับแฟชั่นครับ โตมากครับผมบอกเลย
นี้นะฮะผมต้องบอกกันเลยนะครับว่านับตั้งแต่วันแรกของ Selection ที่เกิดขึ้นเหมือนที่ทุกคนเห็นใน Presentation ของ ซี อี โอ นะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับ ครบรอบสามปีบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้ไหมฮะ ถ้าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามา Happy Birthday พร้อมกันนะครับ ส่วนคนที่อยู่ข้างบนชูแก้วขึ้นมาระหว่างที่ร้องเพลง Happy Birthday ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างนะฮะ
ด้านล่าง
มีแก้วแดงอยู่ใช่ไหมครับ ชูแก้วแดงขึ้นมาแล้วร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอ้โห โอเคนะครับผม โอเค พร้อมกันไหม ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะ อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรก วินาทีแรก จนถึงตอนนี้ โคตรน่าภูมิใจ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่อยู่กับ Selection มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปฮะ ขอเชิญทุกท่านนะฮะ ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday เพื่อเฉลิมฉลองให้กับ Selection ของเรานะฮะ ในโอกาสครบรอบ สาม ปีบริบูรณ์ครับผม อ่ะ มาครับผม Music เปิดไฟเปิดแฟลชได้นะฮะ เปิดแฟลชกันได้เลยนะฮะข้างล่าง เออ ข้างล่างเปิดแฟลชหน่อยแล้ว Birthday to you เปิดแฟลชกันหน่อยแล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ้าว มาเฉลิมฉลองพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามพูดพูดพร้อมกันชัยโยสามรอบนะอ้าว
หนึ่งสองสามใช่
ชัยโย
โย ใช่
ชัยโย
โย ใช่
ชัยโย
Happy birthday ครับ Selection เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่สี่พร้อมกันนะ แล้วก็สร้างยอดขายมากกว่า หนึ่งพัน ล้านทุกคนนะครับผม และในโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณ elite ทุกๆท่านเลยนะครับผมนะ ขอบคุณ elite ทุกท่านเลยนะครับ ครับ เรียนเชิญ elite ทุกท่านนะครับ เฉลิมฉลองเสร็จแล้ว เรียนเชิญพักผ่อนที่โต๊ะได้เลยนะครับผม เราจะเข้าสู่ช่วงถัดไปของเราซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว